สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในเรื่องเล่าจากสนามรบ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องเดินทางไปที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ถามว่าไปทำไม ก็มีเรื่องเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆรออยู่ที่นั่น นะครับบังเอิญวันนี้พอมีเวลาก็อยากพาพี่น้อง ทุกท่านเดินทางไปไปชมเขาค้อเพราะว่าที่นั่นมีเรื่องราวหลากหลายเหตุการณ์รออยู่ เราก็ ไปพร้อมกันเลยครับ ครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับผมก็มีโอกาสเดินทางไปที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ตั้งใจว่าจะไปเที่ยว นะครับในยุคนั้นสมัยนั้นไม่ได้ทำยูทูบยูทูบไม่ได้ทำ นะครับ แต่ว่าอยากไปเที่ยวเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ ซึ่งเคยมีการสู้รบมาก่อน ก็เลยตัดสินใจขับรถไปสองคนกับภรรยานะครับพอเดินทางไปถึงเขาค้อก็ประมาณสักสี่ห้าโมงเย็น พอไปถึงก็ลำดับแรกก็หาที่พัก ขับรถเข้าซอกนั้นซอยนี้ เต็มเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงเทศกาลนะครับห้องพักในพื้นที่เขาค้อเต็ม ก็มีอยู่น่าจะมีอยู่เจ้าหนึ่งนะครับรีสอร์ทแห่งหนึ่ง พอเข้าไป ห้องพัดลมพันแปด โอ้โหพี่น้องพันแปดร้อยบาทห้องพัดลมนี่นะ ก็ปรึกษากับครอบครัวเพราะว่าเราไม่ได้รวยขนาดนั้น ถึงรวยก็คงไม่จ่ายเพราะพันแปด สองพันบาท สองพันห้าร้อยมันแพงเกินไป นะครับเล่ามาถึงตรงนี้นะครับก็ฝากถึงพี่น้องผู้ประกอบการผมเข้าใจ ว่าท่านมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะแยะแต่ว่าราคาก็น่าจะให้สมน้ำสมเนื้อสักหน่อย นะครับพวกเราฐานผ่านศึก นะครับข้าราชการทหารเบี้ยน้อยหอยน้อย นะครับไม่มีเงินเยอะแยะมากมาย นะครับก็เอาพอสมควรนะท่านนะ นะครับส่วนเศรษฐีร้อยล้านพันล้านอันนั้นเขาไม่เดือดร้อนนะครับไม่สะเทือนขนหน้าแข้งไม่ร่วง นะครับก็อยากขอฝาก พี่น้องผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอเขาค้อและพื้นที่ใกล้เคียง นะครับ ขอให้ คิดราคาค่าที่พักให้เบาๆนิดนึงนะครับก็ขอบคุณมาก นะครับ เมื่อหาที่พักไม่ได้ผมก็ขับรถวนไปวนมานะครับ ไล่ตั้งแต่สี่แยกหนองเมนาเลี้ยวขวาขึ้นไปที่ฐานอิทธิ ฐานกรุงเทพ ไปที่อบต.เขาค้อไปทะลุที่บ้านแคมสนก็หาที่พักไม่ได้ดวงตะวันก็ค่อยต่ำลง นะครับแต่ว่ามันยังไม่ตกดินยังพอเห็นลางๆอยู่ นะครับก็ขับรถกลับมาพอขับรถกลับมาเลยอบต.เขาค้อได้เล็กน้อย นะครับตาก็สอดสายมองหาที่พักมองหาป้ายรีสอร์ทก็ไปเจอป้ายหนึ่งเขาเขียนว่าเรือนร่มเกล้า ใต้ข้อความเรือนร่มเกล้าเขาเขียนว่าชมรมทหารผ่านศึกเขาค้อ ไม่ได้ลังเลเลยแตะเบรกนิดนึงหักพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย นะครับก็ไปเจอเรือนร่มเกล้าตั้งอยู่ห่างจากถนนหรือว่าเส้นทางหลักเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยเมตร นะครับในขณะนั้นก็มองเห็นพลทหารวิ่งเข้ามานะครับก็ มารายงานตัวนะครับเป็นทหารที่ดูแลบ้านร่มเกล้าเอ่อเรือนร่มเกล้า นะครับจากนั้นผมก็บอกว่าเป็นประธานชมรมฐานพรานชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย นะครับมาเที่ยวเขาค้อก็เลยถามหาว่านายทหารท่านใดที่ดูแลอยู่นะครับน้องเขาก็ดีนิสัยดีมากนะครับเขาก็ประสานงานก็ได้พบกับพี่ต่อ นะครับหมวดต่อนะครับเขายศร้อยโท นะครับเป็นทหารอยู่หน่วยรบพิเศษค่ายสดิษเสนาจังหวัดพิษณุโลก นะครับเคยรบอยู่ในพื้นที่เขาค้อ แล้วก็ได้รับมอบหมายจาก ประธานชมรมทหารผ่านศึกเขาค้อคือท่าน พลโทบรรยง ศิลสุนทรวีรบุรุษเขาค้อ ก็มอบหมายให้พี่ต่อเข้ามาดูแลเรือนร่มเกล้า นะครับจากนั้นก็ได้ทักทายกันถามไถ่ถึงเล่าราวที่มาที่ไปในพื้นที่เขาค้อเสร็จเรียบร้อย พี่ต่อหรือว่าหมวดต่อเขาก็ถามว่า ดนอยากเข้าไปชมในเรือนร่มเกล้าไหมเพราะว่ามันก็ใกล้มืดค่ำแล้ว ผมก็เรือนร่มเกล้าเป็นอะไรทำไมมีอะไรให้ชมผมก็ถามพี่ต่อพี่ต่อก็บอกไปชมเอาเอง จากนั้นพี่เขาก็พาเดินเข้าไป พอเข้าไปในบ้านเขาก็เปิดไฟก็ตะลึงนะครับ สิ่งที่พบเห็นในตอนแรกๆนะครับก็เป็นภาพภารกิจของพ่อหลวง รัชกาลที่เก้า นะครับจากนั้นก็มองทั่วๆไปนะครับก็มองเห็นภาพภารกิจของในหลวงรัชกาลที่สิบ ในช่วงระหว่างที่เข้าไป เขาเรียกวางแผนพัฒนาลุ่มน้ำเข็กเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวเขาเผ่าม้งที่อยู่บนเขาค้อ นะครับซึ่งเรือนร่มเกล้าเรือนร่มเกล้าหลังนี้เป็นเรือนรับรองที่ในหลวงรเก้า ใช้เป็นที่รับรองนะครับในการทำโครงการในการคือพัฒนาลุ่มน้ำเข็กนะครับก็ได้รู้รู้แล้วว่าเรือนรับรองหลังนี้นะครับพ่อหลวงรเก้าและในหลวงรัชกาลที่สิบ พระองค์ท่านก็เคยมาพำนักพักที่นี่ นะครับจากนั้นก็ดูต่อไป สิ่งที่เห็นนะครับก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ นะครับพวกอาวุธปืนสงครามในสมัยที่รบกันที่เขาค้อนะครับก็ใส่ตู้ล็อกกุญแจโชว์มีกับระเบิดชนิดต่างๆนะครับก็ก็มองเห็นได้อย่างชัดเจน นะครับจากนั้นภาพภารกิจที่ผมดูแล้วประทับใจที่สุด นะครับก็คือภาพภารกิจของในหลวงรัชกาลที่สิบ ไปบัญชาการรบนะครับที่บ้านหมากแข้งตำบลกกสะท้อน อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เรื่องราวเรื่องเล่า ที่ผมอยากจะเล่านิดนึงก็คือผมประทับใจมีความภาคภูมิใจที่ได้เห็นภาพภารกิจของพระองค์ท่านในครั้งนี้ นะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นผมก็ได้อ่าน นะครับเพราะว่าภาพเหล่านั้นมีการบรรยายไว้ใต้ภาพ นะครับก็จึงได้รู้ว่า พระองค์ท่านไปบัญชาการรบ นะครับแล้วก็เข้าไปในพื้นที่ เพราะว่าช่วงนั้นทหารหน่วยหนึ่งนะครับถูกล้อมกรอบ ถูกโจมตีจากผกค เรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ถูกรายงานมาที่พระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่สิบจากนั้น พระองค์ท่านก็บอกว่าจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ นายทหารแม่ทัพนะครับหลายคนหลายท่านก็บอกว่าอย่าเข้าไปเลยพระองค์ท่านเพราะว่าพื้นที่แห่งนั้นมันอันตรายมากเพราะผกคกำลังโจมตีหน่วยทหาร พระองค์ท่านก็บอกว่า ยิ่งมีเหตุการณ์ร้ายแรงเราต้องยิ่งไปช่วยนะครับจากนั้นพระองค์ท่านก็ขึ้นฮอนะครับก็ไปลงฮอยังไม่ทันลงพระองค์ท่านก็ถูกโจมตีจากนั้นความสูงระดับสักสิบสองเมตรพระองค์ท่านก็กระโดดลงมานะครับก็เกิดการยิงต่อสู้กัน สุดท้ายพระองค์ท่านก็ได้รับชัยชนะแล้วก็เข้าไปประจำการในฐานปฏิบัติการแห่งนั้นแล้วก็ เขาเรียกนอนเอาภาษาสามัญชนเราก็คือนอน นะครับพักผ่อนอยู่ในฐานปฏิบัติการแห่งนั้นนะครับ หนึ่งคืนนะครับในระหว่างที่พระองค์ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะครับอาหารการกินทุกอย่างก็ เหมือนอย่างสามัญชนคนธรรมดา นะครับพอรุ่งเช้าตะวันโผล่พระองค์ท่านก็ขึ้นหอกลับ มาที่ฐานปฏิบัติการซึ่งอยู่แถวพิษณุโลกนะครับตอนนั้นผมก็อ่านถึงตรงนั้น แต่พออ่านจบน้ำตาก็ซึมเพราะว่า เขามีภาพภารกิจในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ ระหว่างการกระโดดลงจากฮอ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาพภารกิจ นะครับก็ดูก็ชม นะครับจนจบ ก็ถามพี่ต่อว่า อ๋อสมัยนั้นพระองค์ท่านมา ใช้เรือนรับรองแห่งนี้เป็นที่พักพิงใช่ไหม ท่านก็บอกว่าใช่ใช่พระองค์ท่าน มาพักผ่อนที่นี่ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ หลังจากนั้นมาพระองค์ท่านก็ไม่ได้มาใช้เรือนรับรองหลังนี้อีกแล้วว่าอย่างนั้นครับผม นะครับอันนี้ก็เล่าสู่ฟัง นะครับคืนนั้นผมก็เลยนอนอยู่ที่เรือนร่มเกล้าหนึ่งคืนนะครับ พี่ต่อก็เล่าเรื่องราวความเป็นมาการสู้รบในพื้นที่เขาค้อ แล้วท่านก็ถามผมว่านนท์เคยมารบที่เขาค้อไหม ผมก็บอกว่าผมมาไม่ทันครับพี่ เขาค้อหรือว่ายุทธการผาเมืองเผด็จศึกเกิดขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แต่ผมเข้ามาประจำการในค่ายปักธงชัยปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ผมมาทันในช่วงที่กำลังพลชุดสุดท้ายเขาเคลื่อนย้ายกำลังกลับไปที่ต้นสังกัดคือค่ายปักธงชัย นะครับเมื่อท่านถามดังนี้ ผมก็เลยอยากรู้เรื่องราวความเป็นมาของฐานพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ว่าเข้ามาในพื้นที่มีภารกิจอะไรบ้าง นะครับก็ขึ้นไป ค้นคว้าข้อมูลไปตรงไหนก็ไม่มีแต่ไปเจอรายชื่อของ ฐานพรานชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยที่พลีชีพอยู่ที่อนุสาวรีย์ผู้เสียสละเขาค้อ พอไปอ่านแล้ว ก็รู้สึกว่าทำไมมันน้อยจัง นะครับ กลับมาบ้าน นะครับก็เลยมาค้นคว้าข้อมูล แล้วก็ไปค้นคว้าข้อมูลที่ค่ายปักธงชัย สอบถามถึงเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวง นะครับจนได้เอกสารมาฉบับหนึ่ง นะครับจึงได้รู้เรื่องราวเหตุการณ์ว่าชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย เคลื่อนกำลังเข้าร่วมรบในพื้นที่เขาค้อ ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับในช่วงแรกก็เดินทางอ้อมไปทางอำเภออำเภอเนินมะปางอำเภอวังทองวังทองสมัยก่อนยังเป็นป่าเป็นเขานะครับแล้วก็เข้ามาที่บ้านแยงนะครับเข้ามาที่หนองแม่นาคือกำลังทั้งหมดนะครับก็ถูกกระจายกำลังนะครับตั้งแต่แคมป์สนเขาค้อหนองแม่นาเขาย่ารอบๆบริเวณนะครับก็มีกองร้อยฐานพรานตั้งอยู่ ภารกิจหลักของฐานพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยในสมัยนั้นก็คือ บุกเข้าโจมตีผกค อีกกำลังอีกส่วนหนึ่งก็คือ คุ้มกันการสร้างทาง นะครับจากหนองแม่นาสู่ยอดเขาค้อ จากทุ่งสะเดาะพงมาหนองแม่นานะครับมาที่เขาย่า แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งจากแคมป์สนนะครับมาที่บ้านเล่าลือก็ขึ้นมาที่เขาค้อคือทุกทิศทุกทางนะครับรอบๆบริเวณพื้นที่ป่าเขาในบริเวณนั้น นะครับหน่วยทหารของฝ่ายไทยเนี่ยก็ตัดเส้นทางขึ้นไป ในระหว่างการตัดเส้นทางขึ้นไปนี่ถูกโจมตีทุกวันยิงกันทุกวันตายทุกวันเจ็บทุกวันฮอบินเข้าไปในพื้นที่ก็ถูกยิงร่วง นะครับลำแล้วลำเล่าทหาร ของไทยของฝ่ายไทยคนแล้วคนเล่านะครับก็ถูกยิงเสียชีวิตบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก นะครับเมื่อถึงข่าวของชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยพระเอกของเรื่องบ้าง นะครับพอเข้ามาปุ๊บ ยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับก็ล่วงไปเป็น สิบยี่สิบ คน นะครับเยอะมากนะครับข้อมูลที่ผมมีอยู่มีชื่อมีนามสกุลมีกองร้อยต่างๆเจ็บกี่คนตายกี่คนถูกบันทึกไว้หมด นะครับจากนั้นผมก็เกาะ อ่านเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันเป็นข้อมูลลับนะครับก็อ่านเข้าไปจึงได้รู้เรื่องราวว่า นะครับนอกจาก ทหารราบนะครับทหารประจำการของกองทัพบกไทยก็จะมีทหารพรานชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย แล้วในระหว่างที่กำลังสู้รบกันในพื้นที่ป่าเขานะครับชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยก็ได้ฝึกกำลังพลอีกชุดหนึ่งขึ้นมาซึ่งไม่ใช่ทหารพราน เขาเรียกว่ากองกำลังพิเศษ แต่พวกเราในค่ายปักธงชัยเรียกว่ากองกำลังกระทิงแดง ภารกิจก็คือปราบปรามกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่เขาค้อ นะครับประมาณ สองสาม กองร้อยประมาณนี้ครับถูกส่งเข้าไปร่วมรบในพื้นที่เขาค้อด้วยจากนั้นก็จะมีจีนห่อกองพลเก้าสิบสามถ้าจำไม่ผิดถ้าผิดขออภัย นะครับก็เข้ามาร่วมรบนะครับคือรบ ทุกทิศทุกทางทุกมุม นะครับทหารส่วนหนึ่งก็อยู่รอบนอกนะครับก็ไล่ตั้งแต่อำเภอลมสักนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ขึ้นมานะครับมาบ้านแคมสนแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นเขาค้อในเวิ้งนั้นทั้งหมดอำเภอเนินมะปาง อำเภอนครไทยฝั่งนู้นเวิ้งนู้นภูหินล่องกล้าผาชูธง นะครับแถบนี้ถูกยึดครองไว้หมด แล้วก็มีพี่น้องทหารพรานของเราเนี่ยก็ถูกประจำการทั้งหมด นะครับการสู้รบในครั้งนั้นนะครับทหารพรานคนแล้วคนเล่าก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต นะครับไม่น้อยนะครับในยุทธการนี้ นะครับ ก็ทั้งหมดได้รับบาดเจ็บเนี่ยเยอะมาก นะครับแต่ผมไม่ได้แกะเป็นรายบุคคลน่าจะหลายร้อยนาย นะครับแต่ผมจำเอาเฉพาะที่เสียชีวิตบนเขาค้อเฉพาะฐานพรานชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย นะครับเสียชีวิตถึงสามสิบเก้านาย ไม่น้อยนะครับ ส่วนทหารช่างของชพันสี่สี่สี่ที่ฐานพรานชคห้าหนึ่งสามไปคุ้มกันการสร้างทางให้ อันนั้นก็เสียชีวิตไปแปดนาย นะครับ บาดเจ็บอีกนับไม่ถ้วนเหมือนกันในระหว่างขับรถแทรกเตอร์ดึนดึนบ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 ึนเพื่อสร้างทางเนี่ยก็ถูกซุ่มยิง <coughs> ขออภัยครับ เพราะว่าตอนหลังๆมานะครับรถแทรกเตอร์เหล่านั้นนะครับก็ถูกเอาปีกไม้นะครับมาทำเป็นเกราะป้องกัน นะครับทำรอบตัวพลขับไว้สี่ด้านเลย นะครับถูกยิงมาก็ถูกไอ้ไอ้แผ่นไม้แผ่นปีกไม้ที่หนาๆ นะครับก็เลยสูญเสียไม่ค่อยเยอะแต่คนที่อยู่นอกตัวรถเนี่ยสูญเสียเยอะนะครับยิ่งทหารหน่วยอื่นๆทหารราบ คือถูกยิงตายตั้งแต่พลทหารยันในพัน นะครับที่เขาค้อเนี่ยรบกันหนักมาก นะครับนอกจากยุทธการผาเมืองเผด็จศึกที่เขาค้อแล้วมียุทธการต่อเนื่อง คือยุทธการผาเมืองเกรียงไกรมันต่อเนื่องจากยุทธการผาเมืองเผด็จศึก สำหรับคลิปนี้ผมจะเล่าเฉพาะ ยุทธการผาเมืองเผด็จศึก เดี๋ยว รอบเย็นเดี๋ยวจะสรุป ยอดกำลังพลที่สูญเสียในยุทธการผาเมืองเผด็จศึกให้อีกครั้ง นะครับ สำหรับคลิปนี้ที่เล่าก็คืออยากบอกเล่าเรื่องราว ความเป็นไปเป็นมาในพื้นที่เขาค้อสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งมีชื่อเสียงที่สุด ของประเทศไทยให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับรู้เพราะว่ามีบางคนบางท่าน ก็รู้ว่าเขาค้อเขาค้อเวลาจะไปเที่ยวก็บอกไปไหนเขาค้อ แต่พี่น้องบางคนบางท่านน่ะไม่รู้เลยว่าเขาค้อมีความเป็นมาอย่างไรเกิดการสู้รบตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนเจ็บกี่คนตายกี่คนเสียชีวิตกี่คน ก็ไม่มีโอกาสได้รู้เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยถือโอกาสเล่าเรื่องว่า กว่าจะมาเป็นเขาค้อในวันนี้ก็มีพี่น้อง ทหารตำรวจ อาสาสมัครพลเรือนของฝ่ายเราเนี่ยพลีชีพ เป็นจำนวนไม่น้อย นะครับ เมื่อท่านเดินทางไปถึงเขาค้อถ้าไปทำบุญ นะครับก็ให้เรียกชื่อทหารกล้าเหล่านั้น ไปรับบุญกุศลที่ท่านทำด้วยเพราะมีทหารบางคนบางท่าน ไม่สามารถหาม ไม่สามารถแบก ไม่สามารถอุ้มช้อนล่างออกจากพื้นที่การสู้รบได้ บางคนบางท่านจบชีวิตที่นั่นแล้วก็ถูกกบฝังที่นั่น บางคน จบชีวิตไม่สามารถเอาศพออกมาได้เพราะว่าผกค ยิงต้านไว้อย่างหนัก นะครับ ในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับผมก็เห็นกองทัพภาคที่สามนะครับได้ตรวจพบ ซากศพอาวุธยุทโธปกรณ์ของพี่น้องทหารไทยหลายศพ นะครับแล้วก็ได้ขุดและนำออกมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พวกเขา นะครับ ผมก็อยากจะนะครับใช้คำพูดว่าขอกราบไหว้เวียงวอนพี่น้องประชาชน คนที่ไปเที่ยวเขาค้อหรือว่าพี่น้องที่อาศัยอยู่บนเขาค้อนะครับหากมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ก็ให้เรียกพี่น้องของเราทหาร ตำรวจ นะครับแล้วก็รวมทั้งผกค นะครับที่เสียชีวิตบนเขาค้อให้ไปรับเอาบุญเอากุศลที่ท่านทำด้วย นะครับคลิปนี้ผมก็คงขอจบแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเดี๋ยวมาว่ากัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ